สวัสดียามเช้าค่ะ นั่งกินละพวง
ฮะ นี่ย่างไปน้ำทางเนี่ยนะ
อืม
ตรงไปทางพุ่นน่ะ ตรงไปทาง
บรรยากาศหลังเตยลา
เขาอยู่ตัดไปนั่งหันตะหึงของไปเหี่ยวว่างหัน
หมอลำมากินข้าวโอ้ยล่ะเอ้ย จะมาสู่ตายเอ้ยข้างนอล่ะเนาะ อ้าว ได้อะไรกันกิน
เซ่
อืม
มาจ้า
ต้มข้าวเปียกจ้า
สาวหม่อนศรีจ้า
มาเด้อมาเด้อ อร่อยยามเช้าค่ะ
เออ
ข้าวเหนียวกับข้าวจี้
จี้ถ้าใครพูด
<laughs>
เขาจี้ไม่ให้ทำ
ยังก่อน
เขาจี้ไม่ให้ทำทำเนาะ
เข้ามาอย่าง
เจอเขาจี้ถ้าใครคุยแข็งอย่างนี้
อ่าพ่วงพี่น้อง อืม
โอ้เผ็ดแล้ว
แก้วบองต้น
อืม มันระระดับเพชรมากเลย มานบ่มื้อนี้
ว่าแหมนะ
พ่วงได้มานบ่พ่วง
อืมซื้อร้อยกว่า
เออ
ผู้เพิ่นอยู่โดน
เว้ยบางน้ำเจ้าไรเนี่ยยังได้หลายก็ข่อย
เขาบ่ทันได้ซื้อลาบงัวมากิน เขาบ่ทันได้
อืม
มีลาบงัวมาขายติ
อืม
เออได้มือบ่นั่นแหละ
อืม
ห้องมันบ่ดัง
อืม
นี่หรอ
<laughs> คือวางซั่นเนาะ
เฮามาลำเอาค่าตัวดอก
อืม
ค่ะ
โอ้
เฮียอ้วนเฮียอ้วน
มาแต่ไสนี่
เป็นว่ามัน
อาเฮียอ้วนได้มาแต่ไสนี่
หึ
เห็นเขาบ้านอยู่นั่น ป๊าป๊า
เขา เขาสั่งให้ล็อก
บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ที่ บ้านธาตุหารเฒ่าครับพี่น้อง อำเภอ เมือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องค่ะ โอ้ย มื้อแลงกะ ไปทำการแสดงต่อนะคะที่ บ้านโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานีนะคะพี่น้อง มื้อนี้ก็คงเป็น ระยะทางไม่ไกลนะคะ วันนี้ค่ะ บ่ไกลครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรถบัสทีมงานของเรานะคะ เทิงรถบัสศิลปินเทิง รถบัสแดนเซอร์ ทั้งนี้ก็
ตอนนี้ก็สิกินนั่น กินข้าวแล้ว
เขากี้
เขารักษาสุขภาพอยู่นั่น
อืมเอาไรเบอรี่
เขารู้บรี
ว่าเขากำบ้านนี่ดิ
เขาเข้าบ้าน
กำบ้านเขานี่ดิ
เขาเขาเอียงอะพอ
เขา
เขาลูกเบอรี่
รู้บรี
จากของในติ๊กต็อกจะตกใจ
เป็นสั่นเนาะ
เอิ้นว่าถือเนาะ รู้บรี
ว่าได้อะไรกินอ่ะหนู ได้อะไรกิน
หลายอย่างอยู่จ้า
โอ้ไม่ถามคนนั้นน่ะ <laughs> เอาคือดาคือจะก่อยสั่นเนาะอืม
เนื้องัวอยู่ของเจ้า
ปาด อันแม่นหยังคือได้ไปรี่กินอยู่ไก่แท้
ก็บอกว่า ไม่อยากงานสองมือกับตกใจล่ะ
โอ้ยเนาะ
สี่อุ้ยเอาไม้มือที่จะของลงไปแล้ว
ปาโถ ปาดอร่อยไหม อืม
ย่างสวนกูลงมาแล้วอุ้ยปวดหัวเป็นอย่างคิดนั้นนาฬิกาตีกูว่าหัวดีปวด
เอา โอ้
มีนาฬิกาเสียกูบอกว่าอาบน้ำใส่กับไปหาสมบัติ
หนังสือเฮา กิน นั่นครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ โอวัลตินโอ้คือวางซะเนาะ มาพี่ มาพี่พ่อ โอ้ย เอาไปยังล่ะ
นี่ไปหาอะไรกินปะ
เอา
ถ้าพูดแล้วว่าโกโก้เย็นแก้วใหญ่
เอาโอวัลตินจ้า โอวัลตินร้อนจ้าคุณพ่อ
กินร้อน
จ้า แก้วเท่าไหร่จ้า
สิบห้าบาทครับ
โอเคค่ะ อันเซตระบอกนะไงเด้อคุณพ่อเด้อ บรรยากาศยามเช้านะคะ แต่ละคนก็กินข้าวกินปลา มีแค่นี้ค่ะ เพราะว่าถ่ายที่อื่นไม่ได้นะคะ เขาจะไปอาบน้ำอยู่พุ่นลงคน
ไม่หายสองอ่อยได้สองร้อยพอดี
อ๋อ
เขาทุนมาเนี่ยลูกเร็ว
โอ้โหตำรวจ
บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้อง มาเลี้ยงพ่อกันครับพี่น้องโนนสะอาดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่น้องค่ะ กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ เจอกันนะพี่น้องเด้อขอบคุณที่พี่น้อง ที่เขามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ